ฉันหลงรักเมืองไทย รักกรุงเทพมหานคร วัดที่สวยงาม อาหารอันแสนอร่อย ผู้คนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เพราะที่นั่นคือ ดินแดนแห่งรอยยิ้ม สวัสดีครับเพื่อนทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรู้เขารู้เรา สำหรับวันนี้นะครับ แอดก็มีเรื่องราวดีๆ เมื่อเว็บไซต์อย่าง Travel plus Leisure ซึ่งจัดอันดับกรุงเทพมหานคร เป็น Best City in Southeast Asia 2022 ในรางวัลเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตามมาด้วยเชียงใหม่ในอันดับที่ 6 จากการเทลงคะแนนโดยนักท่องเที่ยวทั่วโลกมากที่สุด ซึ่งประเมินจากการต้อนรับที่อบอุ่น เป็นเมืองแห่งรอยยิ้ม อาหารริมทางที่แสนอร่อย พร้อมได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์ในขณะที่ขับมอเตอร์ไซค์และรถตุกๆไปทั่วเมือง อีกทั้งประเทศไทยยังเป็นจุดศูนย์กลางในการเดินทางไปท่องเที่ยวที่อื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างสะดวกและสามารถเดินทางได้หลากหลายรูปแบบ ในขณะที่เกาะน่าท่องเที่ยวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Best Island in Southeast Asia ในปีนี้ประเทศไทยคว้ามาถึง 3 อันดับได้แก่ อันดับที่ 1 ภูเก็ต อันดับที่ 2 เกาะสมุย และอันดับที่ 9 เกาะพีพี สำหรับเมืองที่ดีที่สุดในการท่องเที่ยวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันดับอื่นๆนะครับ อันดับที่ 1 กรุงเทพมหานคร อันดับที่ 2 สิงคโปร์ อันดับที่ 3 ดานัง ประเทศเวียดนาม อันดับที่ 4 กัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย อันดับที่ 5 ฮานอย ประเทศเวียดนาม อันดับที่ 6 เชียงใหม่ อันดับที่ 7 ฮ่องกง อันดับที่ 8 โฮจิมินห์ ประเทศเวียดนาม อันดับที่ 9 พนมเปญ ประเทศกัมพูชา และอันดับที่ 10 จาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ทีนี้เราลองไปดูนะครับว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องที่น่ายินดีเรื่องนี้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราลองไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สวยงามที่สุดในโลกที่ฉันเคยเห็น ฉันได้เดินทางมาประเทศไทย 3 ครั้ง และได้เห็นเมืองต่างๆ อีกหลายแห่ง กรุงเทพ พัทยา และภูเก็ต คนไทยมีความสงบสุข และมีความรัก และเคารพนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เป็นกันเองมากๆ และฉันก็มีเพื่อนเป็นคนไทยเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันหลงรักเมืองไทย รักกรุงเทพมหานคร วัดที่สวยงาม อาหารอันแสนอร่อย ผู้คนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เพราะที่นั่นคือ ดินแดนแห่งรอยยิ้ม ถัดมานะครับคนนี้เขามากล่าวว่า ฉันไปกรุงเทพเมื่อ2 ปีที่แล้ว ฉันไม่ชอบอยู่แต่ในตัวเมืองสักเท่าไหร่ แต่ฉันรู้ทุกที่ในเมืองแห่งนี้ ฉันชอบพระบรมมหาราชวัง และทุกคนจำเป็นต้องรู้ว่าที่นี่ในบราซิล เราไม่มีอะไรที่ดูเหมือนที่ประเทศไทยเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประเทศไทย ประเทศที่สวยงาม ตอนนี้ฉันอยู่ที่กรุงเทพ นี่ก็เป็นครั้งที่ 30 ใน 17 ปีที่ผ่านมา ฉันเริ่มต้นธุรกิจหลายล้านดอลลาร์ โดยการลงทุนเพียงครั้งเดียว 30 ล้านดอลลาร์ และเกษียณอายุ 2 ปี 10 เดือนในเดือนกรกฎาคม ตอนนี้ฉันกำลังใช้ชีวิตในฝัน สนุกสนานบนชายหาดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก คอมเมนต์ถัดมานะครับ กรุงเทพคือเมืองที่สวยงาม โชคดีมากที่ฉันได้ไปที่นั่นถึง 4 ครั้ง อาหารข้างทางที่น่าทึ่ง ผู้คนที่น่ารัก คุณจะสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆที่นั่น ฉันก็แทบรอไม่ไหวที่จะกลับไปที่นั่นเร็วๆนี้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ พวกคุณดูหนังไทยกันบ้างหรือเปล่า Bangkok มักจะเรียกโดยชาวต่างชาติ แต่ฉันสังเกตเห็นว่าชาวบ้านที่นั่น มักจะเรียกเมืองหลวงของเขาว่ากรุงเทพ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เข้ามากล่าวว่า ในบรรดาการเดินทางทั้งหมดของฉันทั่วโลก กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ต่างจากสหรัฐอเมริกามากที่สุด ในเรื่องของอาหาร วัฒนธรรม สถาปัตยกรรม การท่องราตรี ศาสนา การขนส่ง กลิ่นอาย ผู้คน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ใช่ ที่นั่นมีสถานที่ที่ดีมากๆ แต่ตั๋วจะมีราคาแพง กับการเข้าชมพระมหาราชวังสำหรับชาวต่างชาติ ในประเทศไทยนั้นมีกิจกรรมหลากหลายมากมาย ฉันชอบที่จะเดินทางด้วยจักรยานในภาคเหนือที่มีความสวยงาม โดยเฉพาะเชียงใหม่และปาย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันไปที่นั่นเมื่อปีที่แล้ว มันเป็นการเดินทางที่น่าทึ่งมาก ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีอีกครั้ง Thailand ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์นี้อาจจะแตกต่างกับคอมเมนต์อื่นๆนะครับ โดยเขามากล่าวว่า มันเป็นกับดัก มันไม่คุ้มเอาซะเลย เมืองที่มีกลิ่นขยะ คนขับแท็กซี่ที่แย่ที่สุด หากคุณมีภูมิต้านทานเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่มากพอ แนะนำให้คุณไปวันเดียวก็เกินพอ สำหรับการไปกินผัดไทย และการเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวัง คอมเมนต์ถัดมานะครับ ช่างเป็นช่วงที่ฉันทำอะไรบ้าๆจริงๆ ที่ขับรถตุกๆไปรอบๆที่นั่น ในเวลา 8 นาฬิกาในตอนเช้า โดยอุณหภูมิสูงถึง 34 องศา เหงื่อของฉันออกเหมือนอย่างกับมันหมู แต่ฉันก็ชอบกิจกรรมเหล่านี้มาก สถานที่ที่ไม่คิดว่าฉันจะชอบ แต่ฉันก็ชอบมัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประเทศที่สวยงาม ฉันและสามีไปเที่ยวเมื่อเดือนธันวาคมที่แล้ว ผู้คนที่เป็นกันเอง และเป็นมิตร สถานที่ที่ดีกว่าการช้อปปิ้ง ฉันหวังว่าจะได้กลับประเทศไทยอีกครั้งในอนาคต ถัดมานะครับ คนนี้เขามากล่าวว่า ใช่ กรุงเทพ เป็นหนึ่งในรายการของฉัน แต่ฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่โควิด -19 มันจะหายไป มันทำลายทุกอย่าง ฉันเศร้าใจ เมื่อฉันต้องยกเลิกในการเดินทางระหว่างประเทศในออสเตรเลีย ฉันรักกรุงเทพ ฉันรักดินแดนแห่งรอยยิ้มจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ช่วงเวลาหนึ่งที่น่าจดจำที่สุดของฉัน คือการล่องเรือไปตามแม่น้ำในกรุงเทพ และมีชายรูปงามสวมชุดสูทสีขาว และหมวกแบบฟีโดราที่ดูเหมือนภาพยนตร์เจมส์บอนด์และอยู่ในเรือยนต์ที่แล่นผ่านฉัน ฉันสงสัยว่าเขาเป็นใคร และกำลังไปที่ไหนกัน มันช่างเป็นการเดินทางที่คุณต้องรักมัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ เมืองน่ารัก แต่นักท่องเที่ยวล้นหลามอย่างไม่น่าเชื่อ มวลชนเหล่านั้นทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะเพลิดเพลินไปกับความสวยงามของเมือง คุณต้องมีเวลามากพอ และร่างกายที่แข็งแกร่งในการเยี่ยมชมที่ต่างๆที่นั่น คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันชอบที่จะไปที่นั่น เมืองหลวงของประเทศไทย หลังจากที่พวกเขาอนุญาตให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศอีกครั้ง ถัดมานะครับ คนนี้เขามากล่าวว่า ฉันวางแผนในการเดินทางกับเพื่อนๆ ในปี 2023 สำหรับวันเกิดครบรอบ 50 ปีของฉัน ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะสำรวจที่นั่นซะแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันชอบที่นั่น ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอากาศที่ร้อนชื้นที่นั่นจริงๆ สวมหมวกปีกกว้าง ดื่มน้ำ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย แต่ก็ต้องให้เกียรติสถานที่ต่างๆที่นั่น ของที่ระลึกที่ยอดเยี่ยม เช่นผ้าไหมไทย อาหารที่อร่อยถูกปาก และนำเสนอสิ่งต่างๆอย่างมีศิลปะ และที่สำคัญ คุณจะสามารถเห็นกล้วยไม้ที่สวยงามทุกที่ที่นั่น คอมเมนต์ถัดมานะครับ ชาวบ้านแถวนั้นไม่เคยเรียก Bangkok ว่ากรุงเทพ มีแต่ชาวต่างชาติที่เรียกกรุงเทพว่า Bangkok และนั่นมันก็ไม่ใช่ชื่อเต็มของกรุงเทพ คอมเมนต์ถัดมานะครับ กรุงเทพแปลว่าเมืองของเทวดา และมหานครแปลว่า เมืองแห่งความใหญ่โต เพราะที่นั่นใหญ่กว่าเมืองที่เป็นมหานคร และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้เขามากล่าวปิดท้ายว่า มันเป็นความคิดที่ดี ที่มาเลเซียควรตั้งชื่อเมืองท่องเที่ยวที่กำลังเติบโตเป็น Bangkok เพื่อที่คนจะได้สับสนและบินมาที่เมือง Bangkok ของมาเลเซีย เนื่องจากไทยจะไม่ยอมใช้แล้ว มาเลเซียจึงควรใช้ชื่อที่มีชื่อเสียงเหล่านี้แทน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่มีต่อการจัดอันดับเมืองที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนจบคลิปนะครับ แอดฝากคำถามให้เพื่อนๆ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า หลายๆเมืองทั่วโลกกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับระดับน้ำทะเลที่หนุนสูง เสี่ยงที่จะจมบาดาล บางประเทศเริ่มมีการพูดถึงการย้ายเมืองหลวงบ้างแล้ว อย่างเช่นอินโดนีเซีย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่าในประเทศไทยเราในกรุงเทพที่แต่ละปีจะมีแผ่นดินทรุดประมาณ 1.5 มิลลิเมตร เรื่องของการย้ายเมืองหลวง เพื่อนๆเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมครับ ตามความคิดเห็นของเพื่อนๆ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดก็จะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่แอดนำฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้าย หากมีอะไรที่ผิดพลาดเกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิง สำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ